สวัสดีครับพี่น้องเชียงแสนที่ฮักทุกท่านครับ ผมนายประกรณ์สุริวรรณนายอำเภอเชียงแสน พี่น้องเชียงแสนเฮาครับที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิดและอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าท่านบ่มีโรงพยาบาลรักษาบ่มีสถานที่รักษาตัว บ่ต้องน้อยใจครับตอนนี้อำเภอเชียงแสนเฮาได้จัดเตรียม ศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดสำหรับคนเชียงแสนเฮาไว้ณที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติแล้วนะครับ ขอท่านโทรติดต่อมา เฮามีอยู่สองเบอร์ครับเบอร์แรกคือ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง เบอร์ที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สอง เดินทางมาเลยครับ วันนี้นะครับเราได้เตรียมสถานที่ เตรียมแพทย์เตรียมพยาบาลและเจ้าที่ไปอำนวยความสะดวกดูแลท่านอย่างเต็มที่และด้วยความเต็มใจครับ ไม่ต้องเกรงใจครับโทรมาได้เลยครับผมนายอำเภอพร้อมกับพี่น้องประชาชนคนเชียงแสน ยินดีต้อนรับหมู่เฮาปิ๊กบ้านนะครับสวัสดีครับ